บิดเร็วๆเลย <laughs> ดีครับดีเร็วๆเลย บิดเลยบิดเลย <laughs> เอ๊ะเล่นเล่นโกคาร์ทไม่ได้แล้วช้าไปแล้ว
ช้ามันเล่นไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ยัง
เมื่อกี้เล่นโกช้าโกคาร์ไปแล้ว
<laughs> เออ
ช้าไง
เฮ้ยเบาเบาเบาๆ <laughs> เสียวเว้ย <laughs> อืม ปรับ
เอาสวยๆหน่อยนะ
ปรับ ปรับสักสองสามรอบเนี่ยก็เป็นแล้วไง
ทีแรกทีแรกเล่นโกคาร์ไปเมื่อกี้เนี้ยแล้วก็ขึ้นไปกินกาแฟก็ลงมาใหม่
<laughs> เนี่ย เนี่ยเล่นเล่นอย่างเงี้ยเนี่ยปรับปรับ เด็กมันเรียนรู้เร็วมากเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสุดยอด <laughs> สุดยอด เฮ้ยมันเหมือนมืออาชีพเลย
แล้ว มันไม่กลัวนะ ผมก็กลัวผมก็กลัวหลานเลยนะ
เฮ้ยเหมือนมืออาชีพเลยเนี่ย
ไม่เมื่อกี้เล่นโกคาร์ทไปก่อนแล้วไงก่อนที่พี่มา
ไม่ไม่มันไม่เหมือนกัน อันเนี้ย
มันมันช้าไงมันไม่สนุก
ไอไอแบบนั้นมันมันทำงี้ไม่ได้ มันเข้าโค้งแบบนี้ไม่ได้ไง
นี่ พี่เขาบอกเหมือนมืออาชีพเลย
<laughs> เนี่ยดูแล้วเขาจะเอาช่วงนี้นะปุ๊บ เทสไลด์ไปเงี้ยโอ้
จะไปลงคลิปกันเลย
ดิฟสุดยอดอะ ดิฟมืออาชีพเลยอ่ะ เนี่ย <laughs>
แต่ขอสวยๆรอบนึงไหม
ถ้าไม่บอกเนี่ย ว่ามาเล่นวันแรกเนี่ยไม่มีใครเชื่อเนี่ย <laughs>
มาวันแรกเมื่อกี้เล่นโกคาร์ทไปมาเขาบอกงี้ไง
เนี่ยเนี่ยถ้าบอกเล่นวันแรกเลยไม่มีใครเชื่อหรอกเนี่ยดูดิ โอ้โหวันแรกเลยเนี่ยเป็นเลยอะ <laughs> เก่งเลยอะวันแรก
ไม่เคยไปเล่นไหนเลยไปเล่นงานวัดทีหนึ่ง งานวัด
บิดมอเตอร์ไซค์ยัง
ไม่อะ แต่ว่าถ้าใคร
<laughs> ขี่ขี่มอเตอร์ไซค์ยังเนี่ย
ไม่ได้ไม่ถึง
เอาเหรอ <laughs>
ปห้าเองตัวนิดเดียว
โอ้โห ปห้าอืม
ปห้าแต่ตัวเล็ก โอ้โหป
<laughs>
มันไม่ล้มนะแบบนี้นะ
ไม่ไม่ไม่ล้มไม่ล้ม
ไม่ค่อยมีคนเล่นนะผมไม่ค่อยเห็นคนเล่น
ช่วงนี้คนน้อยอ่ะคนมาน้อย อือหือ ไม่ธรรมดา <laughs> ฝีมือไม่ธรรมดาเนี่ย ขึ้น ขับรถแข่งได้สบายเลยนะ
ไม่กลัวนะ
ดูดิดูดิ
ดูเนี่ยโอ้ยแจ๋วอ่ะ
ขับขับรถแข่งสบายเลย
โอ้
นี่ขับรถยนต์เป็นนะบอกขับรถยนต์เป็นนี่เชื่อเลยนะ <laughs> เห็นไหม
โคตรแอคอ่ะโอ้
<laughs> โอ้โห โอ้โห
โอ้
เฉียด
สมใจเว้ย
เฉียดไอ้เส้นใหญ่นี่เลยนะเนี่ย
โอ้โหมาทีแรกทีแรกผมเห็นแล้วผมนึกว่าจะลอยนี่แล้วเนี่ย
เฉียดเลยอ่ะเป็นเป็นมวยเลย
วงในนะ
<laughs> โอ้เข้าวงในด้วยอะ
เอาวงในเลย ดูหน้าเลย คนน่ะคนแอคอ่ะ
<laughs> ไม่น่าเชื่ออยู่ป ห้า
ว้า
นี่นี่นี่ถ้าบิดมอไซค์ได้นี่นะบิดลืมตายเลยเนี่ย
โอ้โห
จับมอไซค์ไม่ได้เนี่ย อือหือเฮ้ย อื้อหือ <laughs> มองเห็นทางป่ะ มองเห็นทางป่ะ
ไม่ไป
เหยียบอีกเหยียบอีกเออ นั่นแหละเหยียบเหยียบก็เออ เหยียบแช่เลยเออนั่นแหละเหยียบอย่างนั้นแหละไปแล้วได้ไง
ไปได
อ่ะแป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
้
อ่ะก้มหน่อยก้มหน่อย อ่ะถึงแล้วอ้าวเหยียบถึงแล้วไป ไปเลย นั่นแหละถึงแล้วอ่ะ
เหยียบให้มิดไปเลย
อืมนั่นแหละ ไปแล้ว
ทำไมมันไม่ไปสักที
<laughs> เหยียบ
หนูไม่เหยียบไงลูก
เหยียบเหยียบตรงนี้เนี่ยอ่าเหยียบตรงนี้
นั่นแหละเหยียบไปเลยไม่ต้องสอนนะ
เนี่ย
เหยียบขาไปเลย
เออเหยียบนั่นแหละเนี่ยเหยียบคันเร่ง เหยียบอันนี้ เลี้ยวด้วยอ้าว เหยียบอีกนิด เหยียบอันนี้อีกนิดเออเอ้ย เหยียบอีก นั่นแหละไปแล้ว
มันไปได้
นั่นแหละนั่นแหละไปแล้ว เลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อย เออใช่ใช่ เลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยโอ้ย ต้องเลี้ยวทางนี้หน่อยนึง อืม โอ้โห อ่าน้องคิงเลี้ยวขวาเออใช่เลี้ยวอีกเลี้ยวอีกเลี้ยวอีก เหยียบเข้าไปเหยียบอีกเออเหยียบอีกเหยียบอีกเออนั่นแหละ ไปแล้วนั่นแหละไปแล้ว นั่นแหละเออใช่เหยียบนั่นแหละ <laughs> เออ เออ น่าพี่เก่งแน่ เลี้ยวหน่อยเออ ดูทางด้วย อืมไป
โอ้ย โอ้ย
<laughs>
ถูกไหม จริง
อุ้ย
เนี่ยพี่เก่งแล้วเลี้ยวได้แล้วเนี่ย <laughs>
ไม่ถึงขาแล้วเนี่ย
ถึงไหม
ถึง
เออ
อุ้ย แต่ นิดหน่อย ขามันจะไปแล้วขา
เลี้ยวหน่อยเลี้ยวเลี้ยว เออ มองทางด้วยมองทางเห็นป่ะ
เห็น
เออ เลี้ยวเออ อืม เอาเลี้ยวมา ปึ๊บเอาเลี้ยวด้วย เหยียบคันเร่งมาเหยียบคันเร่งเลี้ยวด้วยเออใช่นั่นแหละ เออ นั่นแหละ ไป ไปเลย เออ
ไปแบบนี้
เอ้ยแล้วไม่เลี้ยวเหรอไม่จับพวงอะไรอ่ะเออ เดี๋ยวไม่ตรงทาง
ทำไมมันเนี่ย
อืมนั่นแหละ
มันช้า
อุ้ยช้าๆสิอย่าขี่เร็ว <laughs>
มัน มัน มันไม่ไป
ต้องเหยียบแช่ไว้ ถ้าปล่อยคันเร่งมันก็ไม่ไป ต้องเหยียบแช่ไว้
ทำ
<laughs> อ้าวพอแล้วเหรอ อ่ะอ่ะนั่งได้ป่ะอ่ะ
ไม่ได้
เอาหมอนให้ไหมอ้าวฮึบอ้าวถึงยัง เอออ้าว
มัน
เหยียบถึงเปล่า ไม่ถึง <laughs> เดี๋ยวหมอนใส่ให้ลุงดีกว่าเอาป่ะ เอาหมอนใส่ให้ลุงไหม เอาค่ะ อ่าเดี๋ยวหาหมอนใส่ให้นะ แล้วครับรถดริฟ อ่าอันนี้โกคาร์ท ก็รถดริฟอ่า อืม สนุกสนานตามวิว ใช้ฟิล ขับใต้เครื่องบินนะครับไม่ร้อนไม่ร้อน มาแล้วนักขับ นักขับนักแข่งเฟอร์รารี่รุ่นใหม่ท่านอนขับ <laughs> โอ้โห ท่านอนขับ ดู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  เฟอร์รารี่รุ่นใหม่ท่านอนขับ นี่นอนมาเลยนอนขับเลยโอ้โหดูดิ แม่ไม่มีการเหยียบเบรกดูดูขา ขาไม่มี <laughs> ไม่มีการเหยียบเบรกดูดิโอ้ โอ้โห อ่าเดี๋ยวถอยหลังให้ โอ้ยเตรียมเหยียบเบรกด้วยนะ อ่า เปิดประสบการณ์ใหม่นะครับเปิดประสบการณ์ใหม่ อ่าคุณพ่อ สอนลูกเล่นรถโกคาร์ทไฟฟ้าอ๋อ ต้องเดินประกบนะครับ เพราะเด็กน้องอายุเพิ่งสามขวบนะครับก็เล่นได้ feel ดี feel ดีๆแบบนี้นะครับ มีที่นี่ที่เดียว สามสามหนึ่ง station โอ้โหเล่นรถโกคาร์ทใต้เครื่องบิน เล่นรถโกคาร์ทใต้เครื่องบินนะครับเนี่ย เอ๊เก่งมากครับเก่งอ๋อแจ๋วเลย ใช่อย่างนั้นแหละเออ <laughs> แจ๋วแจ๋วเก่งครับ สุดยอดเด็กสามขวบก็เล่นได้ <laughs> อ้าวมาแล้วครับ <laughs> นะครับมาเอา รันเวย์เป็นสนาม รันเวย์สนามเนี่ยก็ใช้ยางเครื่องบินด้วย อือหือ อ่า ดูน้องนะครับสามขวบ แจ๋วเก่งมากเลยโอ้โห นี่ฮะ feel นะครับ feel แม่ใต้เครื่องบิน เอ่อเครื่องบินตรงนี้ก็ โอ้โห ลำ ใหญ่เวอร์ มาแล้ว มาครับ มาเก็บประสบการณ์ เก็บ ประสบการณ์แล้วก็ อ้าว อืม โอเค <laughs> อ่า ดูต่อ เฮ้ย หมวกหลุด หมวกหลุด <laughs>
ทำไมบอกมาเลยพ่อหรือแบบนี้ล่ะ โอ้ยฟู เอาไปเถอะอ่ะได้วิดีโอแหละ
ใส่ ใส่ใส่ด้วย ใส่ด้วยอันตราย
ไม่เอาอ้ำใส่แล้วนี่ไงมันหลุดอ่ะ ไม่ใช่แต่เล่นโชว์ลูกค้าให้เขาเขา อ้ำขอที่สวยๆ ฮะขอที่สวยๆ อ้าว ทำไมกูขับไปทางวะ
อ้าว ดริฟให้สนุกไปเลย ดริฟ โค้งแรงๆหน่อย <laughs> ไม่ ไม่ฟรีเลย ล้อไม่ฟรี อ้าว มีบริการรถดริฟสนุกๆนะครับ ตอนนี้ก็ที่ สามสามหนึ่ง station เปิดแล้วครับ รอบละร้อยเดียวมา พาลูกพาหลานมาชมเครื่องบิน เป็นวันเด็กให้ทุกวัน แล้วก็ แล้วก็มากิน มากินกาแฟก็พาเด็ก เล่นรถดริฟไป น้ำรถดริฟ สามสามหนึ่ง station อยู่บนถนน อ่า ถนนหลวงสาย สามสามหนึ่ง อ่า ภูตะหลวง อำเภอสัตหีบ เรียกว่ามาสัตหีบเนี่ย มาเส้น สามสามหนึ่ง ก็จะเจอนะฮะ ก่อนถึงโรงพยาบาล สิริกิติ์สัก สิบห้า กิโล อ่า ก็ มาจากกรุงเทพ มาจากบอวินอะไรเงี้ยนะ จะผ่านพอดี โอ้โห ดิฟ โอ้โห <laughs> อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว